วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดช่วยกันอำนวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ขอถวายความเคารพท่านพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์ พระภิกษุและสามเณร ทุกรูปผู้เข้าร่วมอบรมโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ สนามหลวงชั้นประโยคปทแปด เจริญพรท่านสาธุชนคนใจดีทั้งหลาย วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ ดีวันหนึ่งซึ่งมีเจ้าภาพที่ รับเป็น เจ้าภาพภัตตาหารเช้า เพล และน้ำปานะ โดยมีรายนามดังนี้ ร้อยเอกสุวิทย์ และคุณกิ่งแก้ว จิตแก้ว คุณอภิพล จิตแก้ว ซึ่งเป็นฐานบดีผู้ใจบุญใจกุศลในการทำบุญในครั้งนี้ การให้ทาน การให้ทานคือการให้ที่ไม่หวังผล หรือสิ่งตอบแทน โดยหมายให้ผู้ที่รับนั้นได้พ้นจากทุกข์ นี่คือ ความหมายของการให้ทาน ควรบำเพ็ญซึ่งทานคือการให้ ท่านกล่าวไว้สวยงามสามสถาน หนึ่งให้ของ สองให้ธรรมะชนะมาร ให้อภัยทานที่สามงามเหลือเกิน ดังบทกลอนข้างต้นนั้นท่านได้กล่าวไว้ว่า การให้ทานนั้นแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่งคืออามิสทาน การให้วัตถุสิ่งของ เครื่องใช้เพื่ออำนวยความสะดวก เพื่อให้ชีวิตมีอันเป็นไป ตามสมณสารูป อันนี้คืออามิสทาน สอง ธรรมทาน การให้ธรรมเป็นทานคือการสอน การให้ธรรมะ การให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ ข้ออรรถข้อธรรมที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นการให้ที่ดีอย่างหนึ่ง สาม อภัยทาน การให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นกระทำไม่ดีกับเรา ไม่จองเวรกัน ไม่พยาบาทกัน ไม่ใส่ร้ายป้ายสีกัน ซึ่งการให้ในข้อสามนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสรรเสริญว่าเป็นเยี่ยมยิ่งนัก ในการให้นั้นองค์ประกอบของการให้นั้นประกอบด้วยกันสามอย่าง เราท่านทั้งหลายอาจจะรู้กันมาบ้างแล้วว่ามีอะไรบ้าง ดังนั้นวันนี้ขอกล่าวย้ำว่า ในการให้นั้นต้องประกอบด้วยปัจจัยสามอย่างด้วยกัน อันดับแรก วัตถุบริสุทธิ์ คือสิ่งของที่ท่านญาติโยมทั้งหลายนำมา เพื่อเป็นอาหาร ปัจจัย หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่ได้ฉ้อโกง ไม่ได้เอาของใครมาให้ อันนี้เรียกว่าวัตถุบริสุทธิ์ สอง เจตนาบริสุทธิ์ คือมีเจตนายินดี ผ่องใส และไม่รู้สึกเสียดายในสิ่งที่ให้ไป ตั้งแต่ก่อนที่จะให้ ในระหว่างให้ และเมื่อเราให้ทานเสร็จแล้ว อันนี้คือเรียกว่ามีเจตนาบริสุทธิ์ สาม บุคคลบริสุทธิ์ ก็คือทั้งทายกที่เป็นผู้ให้และปฏิคาหกที่เป็นผู้รับ ต้องมีศีล มีธรรม ตัวเองให้ ตัวผู้ให้เองก็ต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรมเช่นกัน สมดังพระดำรัสที่ท่านตรัสอุปมาไว้ในขุททกนิกายเปตวัตถุว่า พระภิกษุสงฆ์ก็เปรียบเหมือนปฏิคาหก ท่านเปรียบเหมือนนา ผู้ถวายหรือทายกเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนชาวนา ส่วนวัตถุทานทั้งหลายที่ญาติโยมคนใจดีทั้งหลายนำมาถวายเป็นภัตตาหารก็ตาม เป็นวัตถุสิ่งของก็ตาม ท่านเปรียบเหมือนพืช เมื่อชาวนาหว่านพืชลงในนาที่ดี ผลย่อมไพบูลย์คืองอกงาม ด้วยเหตุนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เราพิจารณาถึงบุญหรือเขตแห่งบุญด้วยปัญญา เพราะถ้าเราทำบุญโดยปราศจากปัญญาแล้วไซร้ การทำบุญนั้นจะเป็นการทำบุญที่งมงาย ลุ่มหลง ดังนั้นขอก่อนจากกันมีบทกลอนบทหนึ่งขอฝากไว้ว่า สาธุบุญหนุนนำค้ำชีวิต กัลยาณมิตรคิดปราดเปรื่อง หนึ่งพรรษามาอุทิศจิตรุ่งเรือง ให้เป็นเครื่องฉุดชักรักษาธรรม ปฏิบัติภาวนาศรัทธาเกิด บุญอันเลิศย่อมชุบอุปถัมภ์ จิตให้ชุ่มฉ่ำเย็นเห็นพระธรรม ด้วยน้อมนำเหตุประเสริฐ เป็นเลิศเทอญ